ไข่มุกตัดเล็บแล้ว เมื่อกี้นี้เหลือชานมค่ะ เดี๋ยวให้ชานมตัดเล็บบ้าง ตัดลึกมากไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนหนังเขา แล้วก็จะตัด ตั้งไม่ได้ต้องตัดเฉียงๆนะคะ ดูเส้นด้วยว่าโดนเนื้อเขาหรือเปล่า อ่า ข้างนี้เสร็จแล้ว ขอข้างนี้หน่อย พลิกเป็นปลาเลย พลิกเป็นปลาย่างเลย อย่าเพิ่งหยอกกันนะ ให้แม่ตัดเล็บก่อน แม่ตัดเล็บหน่อย อย่าเพิ่งหยอกกันนะจ๊ะ โอ้ย บังเหลือเกิน บังกล้องเหลือเกิน เราต้องนี่กดเล็บแมวออกมา แล้วก็ตัดเฉียงเฉียง ไม่ต้องตัดเข้ามาก ตัดบ่อยๆเอา เพราะถ้าไม่ตัดเลยเขาก็จะไปเกา รับเล็บ คือที่รับเล็บให้ก็ไม่ค่อยรับหรอก แต่ว่าจะไปรับนู่นผ้าม่าน <laughs> ผ้าม่านกับ อ่า อะไรอะ ตาข่าย ตาข่ายค่ะ ติชานมไม่ดื้อนะเนี่ย วันนี้ชานมดื้อเป็นพิเศษเลย เล่นกันเยอะ เมื่อกี้ตัดให้ไข่มุก ไข่มุกตัวสีดำ ไข่มุกนี่ไม่ใช่ไข่มุกที่เพิร์ลนะคะ ไข่มุกจะเป็นไข่มุกในชานมไข่มุก เล็บเท้าไม่ค่อยยาวไวเท่าไหร่ แต่เล็บ เล็บสองเท้าหน้ายาวไว เล็บเท้าหลังไม่ยาวช้า ทำไมถึงยาวช้าไม่เข้าใจเหมือนกัน ให้แม่ตัดนิดนึง ห่วงเล่นนะเรา อ่ะ โอเค โอเค ตัดเล็บเสร็จแล้วค่ะ เงี้ยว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  บ๊ายบาย บ๊ายบาย